สวัสดีครับผมครับมื้อนี้พาพี่น้องมาทอดปากหนามนะครับผมครับเฮ็ดแคบปากหนามกันนะครับผม ครับผมก่อนเราสิเอาไปทอดนะครับให้กรอบๆเราต้องต้มก่อนนะพี่น้องครับเบิ่งน้ำครับน้ำเดือดแล้วครับผมครับ เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับผม ครับ ปากหนามนี่เราทำความสะอาดแล้วนะครับผมเราล้างสะอาดแล้วนะครับเอาลงไปต้มเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้มไปสักพักหนึ่งนะครับผมครับ ครับหลังจากเขาต้มซุปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาหั่นกันนะครับผมครับ ครับหลังจากเขาหั่นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะ ใส่เกลือไปจักหน่อยนะครับผมครับ ครับ แล้วก็คลุกเข้ากันนะครับ แล้วเราค่อยเอาไปทอดนะครับผม เดี๋ยวนะครับไปทอดกันนะครับพี่น้องครับ น้ำมันได้แล้วครับผมครับเดี๋ยวทอดเลยพี่น้อง นะครับ ทอดไปเรื่อยนะครับผมครับ นะครับ เราใส่เกลือนะครับน้ำมันจะบกระเด็นนะครับพี่น้องก่อนจะเข้าจะทอดนะครับเข้าคลุกเกลือก่อนนะครับผมครับ เสร็จแล้วครับผมครับแคบปากหนามทอดกรอบนะครับผมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม ให้บ่าวเปียกในละกันและพี่น้องเด้อกับคุณได้หลายครับผมครับ